ตอนนี้ประเทศอินโดนีเซียเกิดการประท้วงอย่างดุเดือดทั่วประเทศมานานกว่าสัปดาห์แล้วครับ มีการบุกทำลายสถานที่ราชการ ปล้นบ้านนักการเมือง และมีการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรง ถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 7 รายครับ การประท้วงครั้งนี้ได้กลายเป็นสมรภูมิของการประท้วงที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ บนท้องถนนในกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย ตอนนี้ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยควันแก๊สน้ำตา และเสียงตะโกนโห่ร้องของผู้คนครับ ประเด็นที่เป็นชนวนเหตุของเรื่องทั้งหมดก็คือ ประชาชนเนี่ยออกมาส่งเสียงเรียกร้องว่าพวกเขาเนี่ยทำงานเพื่อให้พออยู่พอกิน แต่รัฐบาลกลับกินหรูอยู่สบายบนภาษีของประชาชนครับ อินโดนีเซียประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ของโลก และเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกิดเหตุประท้วงใหญ่ตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งการประท้วงนี้มีชนวนเหตุมาจากปัญหาหลายมิติ ซึ่งทับซ้อนกัน ที่ประชาชนต้องแบกรับ โดยเฉพาะปัญหาด้านปากท้อง โดยในช่วงแรกของการชุมนุม กระจุกตัวอยู่แต่เฉพาะในเมืองหลวงกรุงจาการ์ตา ต่อมาการชุมนุมลุกลามกลายเป็นการประท้วงใหญ่ไปยังหลายเมืองทั่วประเทศ 28 สิงหาคม มีผู้เข้าร่วมชุมนุม 3 รายเสียชีวิต โดยหนึ่งในนั้นคือนายอัฟฟาน คูเนียวัน วัย 21 ปี ซึ่งมีอาชีพเป็นไรเดอร์ ที่ถูกรถตำรวจชนจนเสียชีวิตระหว่างการประท้วงในกรุงจาการ์ตา ต่อมา 2 กันยายนมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากการชุมนุมแล้วอย่างน้อย 7 ราย โดยผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาและสมาชิกสหภาพแรงงาน ได้ไปรวมตัวกันที่หน้าอาคารรัฐสภา เนื่องจากไม่พอใจที่รัฐบาลเพิ่มสวัสดิการเบี้ยเลี้ยงที่พักอาศัยและอื่นๆ ให้กับสมาชิกรัฐสภา รวมเป็นเงินกว่า 50 ล้านรูเปียต่อเดือน หรือมากกว่า 100,000 บาท ซึ่งมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำถึง 10 เท่า ในขณะที่คนส่วนใหญ่ของประเทศยังต้องอยู่อย่างยากลำบาก บวกกับความไม่พอใจของประชาชนที่สะสมมาก่อนหน้านี้ ทั้งจากปัญหาเศรษฐกิจ ค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ค่าจ้างกลับไม่เติบโตตาม ในขณะที่รัฐบาลดำเนินมาตรการรัดเข็มขัดลดรายจ่ายภาครัฐ และขึ้นภาษี และในช่วงเวลาที่ประชาชนรู้สึกไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ แต่เหล่านักการเมืองที่ร่ำรวยอยู่แล้ว กลับมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ย่อมทำให้ประชาชนรู้สึกโกรธแค้น และพวกเขาออกมาแสดงความโกรธนี้บนท้องถนน การออกมาชุมนุมประท้วงครั้งนี้ สะท้อนถึงหัวจิตหัวใจของความไม่พอใจที่หมักหมมในหมู่ประชาชนมานานหลายปี ความเหลื่อมล้ำที่ลุกลามถึงจุดเดือด เพราะตัวเลขสวัสดิการเบี้ยเลี้ยงที่พักอาศัยและอื่นๆของสมาชิกรัฐสภา ไม่ใช่เพียงแค่สะท้อนอภิสิทธิ์ของชนชั้นนำทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความแปลกแยกจากความเป็นจริงของสังคมโดยรวม มีหนำซ้ำ ประชาชนจำนวนมากต้องเผชิญกับราคาสินค้าที่สูงขึ้น ภาษีที่เข้มงวดขึ้น และตลาดแรงงานที่ไม่แน่นอน แม้ตัวเลข GDP ของอินโดนีเซียยังแสดงการเติบโตที่มั่นคง แต่หลายคนรู้สึกว่าผลประโยชน์จากการเติบโตนี้ไปไม่ถึงพวกเขา โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาแต่ไม่มีงานประจำ หรือไรเดอร์ส่งอาหารที่ทำงานวันละ 12 ชั่วโมง แต่เงินก็แทบไม่พอใช้ การประท้วงครุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นความรุนแรง ก่อนจะเกิดจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อเย็นวันที่ 28 สิงหาคม เมื่อรถหุ้มเกราะของตำรวจได้ขับทับนายอัฟฟานคูเนียวัน ไรเดอร์วัย 21 ปีเสียชีวิต ระหว่างการสลายการชุมนุมที่จาการ์ตา โหมกระแสความไม่พอใจในหมู่ประชาชนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในหมู่พนักงานไรเดอร์ แม้ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และประธานาธิบดีปราโบโวซูเบียนโตจะออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ตาม การชุมนุมแพร่กระจายออกไปในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ เช่นบาหลี ลอมบก บันดุง ปาเลมบัง ยอก ยาการ์ตา และทวีความรุนแรงต่อเนื่อง มีการบุกเผาสถานีตำรวจ สถานที่ราชการ เช่นอาคารสภาเมืองในเมืองมากัสซา จนเป็นเหตุให้มีเจ้าหน้าที่ซึ่งติดอยู่ภายในเสียชีวิต 3 ราย รวมถึงมีการบุกปล้นบ้านพักของนักการเมือง และเจ้าหน้าที่ระดับสูง เช่นบ้านพักของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขณะเดียวกันก็มีการปะทะกันของเจ้าหน้าที่และผู้ชุมนุม จนมีผู้เสียชีวิตรวมแล้ว 7 ราย บาดเจ็บกว่า 700 ราย โดยผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาเปิดเผยว่ามีโครงสร้างพื้นฐานเสียหาย รถบัสถูกเผา รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 55 ล้านรูเปีย หรือราวๆ 156 ล้านบาท รัฐบาลของประธานาธิบดีปราโบโวซูเบียนโตเพิ่งเข้ารับตำแหน่งได้ไม่กี่เดือนครับ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการเพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของประชาชน แม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยจะออกมาตรการด่วน เช่นสั่งระงับสวัสดิการฟุ่มเฟือยของสส และให้มีการสอบสวนการเสียชีวิตของอัฟฟานอย่างโปร่งใส แต่หลายฝ่ายก็มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่การซื้อเวลา และไม่แก้ที่รากของปัญหาจริงๆครับ ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ไม่ลังเลที่จะใช้มาตรการเด็ดขาด ส่งกองกำลังเข้าสลายการชุมนุม จับกลุ่มผู้ประท้วงกว่า 3,000 คน และเตือนว่าการเคลื่อนไหวบางกลุ่มเริ่มเข้าข่ายการล้มล้างระบอบ หรือการก่อการร้าย ท่าทีแข็งกร้าวเช่นนี้ กลับยิ่งจุดชนวนให้เกิดแรงต่อต้านในหมู่นักศึกษา ภาคแรงงาน และชาวเน็ตที่เห็นว่ารัฐกำลังพยายามปิดปากประชาชนแทนที่จะรับฟัง 31 สิงหาคม ประธานาธิบดีซูเบียนโตประกาศว่าพรรคการเมืองต่างๆของประเทศได้เห็นชอบร่วมกันจะยกเลิกเบี้ยเลี้ยงและสิทธิประโยชน์หลายอย่างของสมาชิกรัฐสภา ระงับการเดินทางไปดูงานต่างประเทศด้วย รวมถึงจะปลดสสที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมจากตำแหน่ง และให้คำมั่นสัญญาว่าจะสอบสวนการเสียชีวิตของไรเดอร์หนุ่มอย่างโปร่งใส รวมถึงให้การเยียวยาครอบครัวของเขาด้วย ประธานาธิบดีซูเบียนโตเน้นย้ำว่าเคารพเสรีภาพในการชุมนุมอย่างสงบ แต่จะไม่อดทนต่อพฤติกรรมที่รุนแรง การปล้นสะดมและทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยได้สั่งการเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทหารให้ใช้มาตรการเด็ดขาดต่อการทำลายสิ่งของอำนวยความสะดวกสาธารณะ การปล้นบ้านพักส่วนบุคคล และการโจมตีศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ
Para pimpinan DPR menyampaikan akan dilakukan pencabutan beberapa kebijakan DPR RI, termasuk besaran tunjangan anggota DPR dan juga moratorium kunjungan kerja ke luar negeri terhadap petugas yang kemarin melakukan kesalahan ataupun pelanggaran. Saat ini kepolisian Negara Republik Indonesia telah melakukan proses pemeriksaan. Ini telah saya minta dilakukan dengan cepat, dengan transparan, dan dapat diikuti secara terbuka oleh publik. Kepada pihak kepolisian dan TNI, saya perintahkan untuk mengambil tindakan yang setegas-tegasnya terhadap segala macam bentuk pengerusakan fasilitas umum, penjarahan terhadap rumah individu ataupun tempat-tempat umum atau sentra-sentra ekonomi. Saya minta sungguh-sungguh seluruh warga negara untuk percaya kepada pemerintah, untuk tenang. Pemerintah yang saya pimpin dengan semua partai politik, termasuk partai yang di luar pemerintahan, kami bertekad untuk selalu memperjuangkan kepentingan rakyat.
ในวันต่อมา 1 กันยายน การประท้วงในกรุงจาการ์ตาสงบลงชั่วคราว มีหลายการชุมนุมที่ยกเลิก เนื่องจากกังวลเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เข้มงวดมากขึ้น โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวว่าได้มีการจับกุมผู้ชุมนุมแล้ว 3,195 รายจากหลายเมืองทั่วประเทศ ที่ต้องสงสัยว่าก่อเหตุรุนแรงทำลายทรัพย์สินสาธารณะ โดยมีการปล่อยตัวแล้ว 55 คน ด้านองค์การสหประชาชาติได้ออกมาเรียกร้องให้มีการสอบสวนข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ที่ใช้กำลังเกินกว่าเหตุในการสลายการชุมนุม ขณะที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญและผู้ชุมนุมก็มองว่าการประท้วงครั้งนี้อาจเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ตราบใดที่ปัญหาเศรษฐกิจคอร์รัปชันยังไม่ได้รับการแก้ไข ความเป็นอยู่ของคนไม่ดีขึ้น ความแตกต่างทางชนชั้นของเหล่าผู้มีอำนาจกับประชาชนยังสูงแบบนี้ก็มีโอกาสที่การประท้วงจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้แตกต่างจากการประท้วงในอดีต อย่างเช่นช่วงเปลี่ยนผ่านหลังการล่มสลายของซูฮาโตในปี 1998 คือการมีส่วนร่วมของคนธรรมดา อย่างไรเดอร์ส่งอาหาร พนักงานออฟฟิศ แม่ค้าออนไลน์ หรือแม้แต่ครูในชนบทที่ล้วนรู้สึกว่าอนาคตของพวกเขาถูกปิดตายจากระบบที่ไม่เป็นธรรม ในแง่หนึ่งการลุกฮือครั้งนี้อาจถูกมองว่าเป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของชนชั้นกลางและแรงงานที่รู้สึกว่าเสียงของพวกเขาไม่เคยมีค่าพอที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่เมื่อแรงกดดันทางสังคมเศรษฐกิจและความโกรธที่สะสมมานานรวมกัน สิ่งที่เคยเป็นเพียงแค่เสียงกระซิบก็กลายเป็นเสียงคำรามที่รัฐบาลไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป ไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงอย่างไรครับหนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่อินโดนีเซียและประเทศอื่นๆควรเรียนรู้ก็คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะเรื่องของตัวเลขหรือว่าสถิติเท่านั้น หากแต่คือระเบิดเวลาที่สามารถปะทุได้ทุกเมื่อครับเมื่อประชาชนรู้สึกว่าความยุติธรรมไม่มีที่ยืนในประเทศของตัวเองครับ และทั้งหมดนี้คือ Global Insight ประจำสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ